สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาตัดอ้อยไปคั้นน้ำนะครับ มาดูวิธีตัดกันเลย ว่าตัดยังไง มาดูอ้อยนะครับ อ้อยนี้อายุก็ <coughs> 10 เดือนแล้ว หัก มันหักได้นะครับ ไม่ต้องตัดก็ได้ นี่นะครับ
ถอนรากถอนโคน
ถอนโคนขึ้นมาเลย
อ้อยนี้หักได้
นี่ หักซ้ายหักขวาอย่างนี้ หลุดละ ไม่ใช้มีดเลยนะครับ ดูแล้ว ถ้าลำไหนมันไม่ออกแล้วก็เอามีดตัดนิดหน่อย หลังจากที่เราตัดเป็นกองอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดปลายออก
ให้หมดก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอากอนี้ให้หมดก่อน เพราะว่ามันก็มีลำเล็กลำใหญ่ปนกันไป ก็ตัดออก ก็ต้องระวังหน่อด้วยนะครับ โอ้ หน่อใหม่มันเยอะมาก เดี๋ยวมันก็ต้อง ถ้าหน่อเยอะๆ อย่างนี้ มันจะไม่โตทุกหน่อนะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะเลือกเอา ลำไหนที่มันไม่สมบูรณ์มันก็จะแห้งตายไปเอง ดึงก่อน โดนบ้าง ไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะมันเยอะ ไปทีละกอละกอ ดึงออก ออกไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกก็มีดตัด แดดร้อนมาก
ดอก ดอกอ้อย
ดอกอ้อย ไม่ใช่ดอกเบี้ย นี่ลำใหญ่ นี่หน่อยลำมั่งนี่
น้อย มีอยู่สามลำเลย
สับเลย